เอาฝั่งนั้นเด็กไหนยืนเขินหลายเลี้ยวซ้ายเพิ่นก็ได้ วิดีโอที่เป็นเกี่ยวน็อตแล้วตอนนี้นะ เป็นจังไหนลูก เอายาดมมาลูก เป็นจังไหนอ่ะตอบตอบตอบความรู้สึก
รู้สึกแบบหนังม่วนแฮง ตื่นเต้น
ของรางวัลอยู่ใส่โน โดยให้ไปเลย
อยากได้ร่างแล้วอ่ะ อยากได้ร่างแล้ว นีน่าอย่าไปยอม เอาเลยนีน่า นีน่าอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ขอพร้อมกันได้ไหม
จัดไปอย่าให้เสีย One two three.
สบายดี สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามสวยทุกคน ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง น้องลี่อยู่ที่โรงหนังทุกคน มื้อนี้บ่ได้มาเบิ่งหนังเด้อ แต่ว่าน้องลี่เองสิมาพบดารานักแสดงหนังอ่าธี่หยดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิมาลาวเด้อทุกคนเด้อ เพิ่นสิเข้ามาเซอร์ไพรส์คนที่มาเบิ่งหนังธี่หยดรอบ สิบโมงครึ่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงแล้ว น้องลี่ก็ซื้อตั๋วแล้วละทุกคน น้องลี่ซื้อตั๋วแล้วละ แต่ว่าหนังหั้นเพิ่นสิสายไป สายไปจนจบพู้นแหละ แล้วนักแสดงเพิ่นจึงสิเข้ามาเซอร์ไพรส์อยู่โรงหั้น เดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่จึงสิเข้าไปทุกคน เพราะว่าอ่าตอนประมาณสัก สิบสองโมงพู้นแหละ หนังใกล้สิจบพู้นแหละ ดาราเพิ่นจึงสิเข้ามาเซอร์ไพรส์เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องลี่กลับมาอีกเทื่อนึงแล้วเด้อทุกคน จากที่เทื่อแล้วนี่มารีวิวหนังธี่หยดก็คือแบบกล้องเพไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เองก็กำลังท่าอยู่เนาะ สำหรับคนที่สิมาเด้อทุกคนเด้อ มีอ่าจูเนียร์ เดนิส และก็นีน่าเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งตัวจริงกันทุกคน เพิ่นสิน่าฮักส่ำใดเนาะ อ่าเพิ่นสิมาเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์อยู่ในโรงหนัง และก็สิมาอ่าแสดงอยู่อ่าทางนอกอีกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องลี่ซื้อตั๋วเด้อทุกคน ต้องได้ซื้อตั๋วเพราะว่าเราอยากเจอเพิ่นอยู่ในโรงหนังเด้เนาะ ถึงแม้น้องลี่สิเบิ่งไปแล้วแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ อยากเจอทุกคน น้องลี่ซื้ออยู่ใกล้ๆทางหน้าพู้นเลยเนาะทุกคน ตอนแรกสิมากับเอื้อยกับแมนยูแด่เนาะทุกคนเนาะ แต่ปรากฏว่าฮอดโมงมาละเอื้อยหั้นเพิ่นบ่มา เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นเจ็บท้อง น้องลี่เองก็เลยได้มาคนเดียวเนาะทุกคนเนาะ มาคนลิมาคนเดียวเลยแท้ๆทุกคนนี่ นี่เดี๋ยวน้องลี่สิปิ้นภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ นี่ พี พี เอฟ ซี อยู่ด้านนอกพุ่นจะเป็นเวทีที่เพิ่นกำลังจัดไว้ให้ดาราที่เพิ่นสิมาแสดงอยู่หั้นเนาะทุกคนเนาะ และทุกคนเห็นบ่เสื้อดำๆนั่งอยู่หั้นจะเป็นอ่า เป็นพนักงานอยู่นี่ที่เพิ่นแต่งตัวเป็นผีที่แสดงอยู่ในธี่หยดเนาะทุกคนเนาะนี่เสื้อดำอยู่หันเนาะทุกคนเนาะสำหรับเวทีมันอยู่ด้านนอกบ่อนที่ทุกคนเห็นมีรูปอ่าหนังหน้าปกของธี่หยดเลยเนาะทุกคนเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาท้าเจอกันตอนที่เพิ่นมาเลยเนาะทุกคนเนาะท้าเจอกันตอน สิบสองโมงเด้อทุกคนเด้อ
ยกแขวนะลูกยกแขวมาแล้ว
อุ้ยทุกคน
หยุดดดนะลูก
อีกครั้งหนึ่งโดยยกให้ทางเอกสารเนาะตก
แล้วก็ทักทายแฟนคลับของทาง
สาวของเขาแน่
เออสบายดีพี่น้องชาวลาวเดนิสนะคะในเรื่องรับบทเป็นพี่หยาดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะในเรื่องรับบทเป็นยี่ค่ะ
สบายดีครับ จูเนียร์นะฮะรับบทเป็นยศครับผม
เป็นจังใดโตจริงงามและโตคืออยู่ในหนังบ่อ่าเนาะแล้ววันนี้ค่ะพระเจ้ากุ้งนางพิรกุลนาทีในการเป็นพิธีกรดำเนินงานเนาะซึ่งว่าเขาก็จะมีกิจกรรมดีๆจากทางนี่แหละทีมนักแสดงที่เป็นว่าได้มาหาแฟนคลับฟังลาวเดี๋ยวถามก่อนความรู้สึกเป็นจังไดมาลาวเป็นเธอทำอีทบอฟังภาษาลาวเข้าใจบ่
เข้าเข้าใจค่ะเข้าใจ
โดย เข้าใจเนาะเป็นเทื่อที่เท่าไหร่ไหนที่ได้มาลาวเป็น
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้ว
โดยโดยโดย
อ่ามีโดยมาอีก น้องนี่นะเจ๊มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่
เอ่อ ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกน่าฮักบอ
บ่แม่นครั้งแรก
ครั้งที่เท่าไหร่
บ่แม่นครั้งแรก ครั้งที่
เอาที่เท่าไหร่ลูก
แล้ว
ที่ห้า
ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
ครั้งที่ห้าแล้ว
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี่สงสัยเออกุ้งนางฟังผิดเนาะอ่ะแล้วทางจูเนียร์เด
ครับผมก็
อย่าสุยาไปใกล้ไหลน้องๆคอยใจสิละลายสิเป็นลมตึงตังแล้วตอนนี้
ครับผมครั้งแรกครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มา
เออ
ใช่ทุกคนน่ารักมากเลยครับผม
หน่อย
ไปไปไหนนะประตูชัยใช่ไหมประตูชัยใช่
ไปประตูไซมาแล้วเนาะมีผู้พาทีมไปเที่ยวบ่โอ้สิสิไปไวอยู่บ่นี่
ใช่ครับผม สุดยอด
เมื่อนี้เดี๋ยวทางทีมนักแสดงเพิ่นจะมีเอิ้นได้ว่าเป็นกิจกรรมสุดพิเศษเนาะมาฝากโดยเฉพาะเสื้อธี่หยดสองที่จะเอามาแจกให้เนาะมีผู้ใดอยากได้บ่ขอเบิ่งมือแน่อุ้ยน่าฮักแท้มาก่อนที่เขาจะไป เอิ้นได้ว่าแจกเสื้อเดี๋ยวเขาสิมาแจกเป็น premium gift กันก่อนเนาะซึ่งตัวนี้เขาจะมาแจกเป็นอย่างดีเนาะ
สูงมากสูงยาวค่ะ
อยากได้อย่าง อยากได้พระเอกได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ฮะอาจารย์ไหนโอ้ยอ่าทีมงานขอยาดมให้น้องเลยเด้อขอยาดมให้น้องๆเลยเด้อเอามาเดี๋ยวเขาสิมาแจกเนาะเป็นเสื้อธี่หยดมีไผอยากได้วอละทายร่วมกับนักแสดงเอาตัวที่พระเอกใส่เลยนะเพราะว่าพระเอกเราหมดแล้วยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวพระเอกถามว่าใส่อย่างกลับก่อน ฮะสิซื้อให้บอโอ้แฟนคลับสิซื้อให้ อ่ะมาเดี๋ยวเราสิมาเริ่มเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาเว้าเกี่ยวกับคำถามกันก่อน อันนี้เราสิมาถามเกี่ยวกับความรู้สึกมึงกี้นี่เว้าไปถึงความรู้สึกของนักแสดงแล้ว ความรู้สึกของท่านผู้ชมเดเป็นแนวใดหลังจากที่ชม มีผู้ใดที่ว่าเบิ่งมีผู้ใดที่ว่าเบิ่งหลายก็หนึ่งฮอบบ่อยู่นี่
สี่ฮอบ เขาบอกสามฮอบเลย
สี่ฮอบมีใครให้หลายก็สี่มีห้าฮอบ
มีฮอบที่ห้า
มีใครให้หลายก็ห้าอ่ะเขาสิเราให้เราตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลยบัดนี้
จื้อจื้อ เขาตื้อว่าบอกสามฮอบเลย
เอามาเดี๋ยวขออาสาสมัครสองคน มีผู้ใดยื้อใส่ยื้อใส่ยื้อใส่ มาเลยมาเลยอ่ะหนึ่งโอ้ยอย่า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 ฟ้าพุ่งเหลาอย่าฟ้าพุ่งเหลาอย่าฟ้าพุ่งเหลาใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าฟ้าพุ่งเหลาอ่ะยืนนี่เลยให้เว้าถึงความรู้สึก หลังจากที่เบิ่งธี่หยดสองไปแล้วเป็นจังไง
รู้สึก อ่า ตื่นเต้นหลาย เพราะว่ามักแบบว่าเกมนี้แฮง รู้สึกว่านักแสดงเขาตั้งใจดี แล้วมื้อนี้ก็ตั้งใจมาหานักแสดง ทุกคนเก่งหลาย
ขอบคุณค่ะ โอ้ยอันนี้ฟังจากน้ำเสียงแล้วตื่นเต้นอีหลีแล้วก็ตื้นตันใจอีหลีเลยเนาะ มาเคกนักแสดงทั้งสามท่านเลยเอาฟังนั้นเด็กไหนยืนเขินอ่ะเลี้ยวซ้ายเผื่อก็ได้วิดีโอที่เป็นเกี่ยวน็อกแล้วตอนนี้นะ เป็นจังไหนลูก เอายาดมมาลูก เป็นจังไหนอ่ะตอบตอบตอบความรู้สึก
รู้สึกแบบหนังม่วนแฮงตื่นเต้น
เป็นจังไหน
ก็คือแบบเอ่อธี่หยดติดตามมาตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วภาคหนึ่งก็คือโตนเฮียนมาเบิ้ง
โอ๊ยอาจารย์อยู่ดิบ่ดิอาจารย์มาอาจารย์ถือไม้แสนหาอยู่หน้าประตูแล้วในตอนนี้
ความลับภาคสองก็คือตนมาเบิ้งคือกัน
อ่ะเนาะความรู้สึกของทางผู้ชมเนาะดีใจว่าทางนักแสดงที่ได้ฟังจากปากทางผู้ชมแบบนี้
ดีใจค่ะไม่ไม่คิดว่าเออไม่คิดว่าจะโดดเรียนมาดู
เออ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆขอบคุณมากค่ะ
โดย อ่าขอเป็นของรางวัลมาให้น้องๆแน่
ตาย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  หล่อมาก ตายคักตายตายอีหลี
เขินอ่ะ แย้มอยากได้ร่าง
โอเคโอเค กูได้วิดีโอ
อ่ะมาเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนเนาะ
แย้มอยากได้ร่างเจ้ แย้มอยากได้ร่างเจ้
ขอรักเอาขอรักเจ้าได้บ่
ขอบใจเลยนะอ่ะของรางวัลมอบให้เลยทีมงานของรางวัล
เอาร่างเจ้มาให้
ของรางวัลอยู่ใส่โน โดยให้ไปเลย
อยากได้ร่างแล้วอ่ะ อยากได้ร่างแล้ว
นีน่าอย่าไปยอม
นีน่าอย่าไปยอม
อะไรนีน่า
นีน่าอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ขอพร้อมกันได้ไหม ขอพร้อมกันทีนึง
จัดไปอย่าให้เสีย
ไปแล้ว
One two three
เออล่าสุดอามอบของที่ระลึกให้เลยเนาะเป็น gift set จากทางซัมเมอร์บี้มอบให้เด้อ น้องนีน่า ได้ของไหมครับมาแสดงเต็มที่ อ่าให้มาเลยโดยเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อนเนาะอ่านให้น้องมอ
อยากได้ร่างเรานะ พี่เดนิสสวยมาก
โอเคขอบใจ Premium gift Premium gift จากทางซัมเมอร์บี้ยังอีกสามรางวัลมีผู้ใดอยากได้แบบนี้อีกบอ ใส่มีปี้หนังยกให้เบิ้งแน่ปี้หนังอยู่ใส่ไผ่มีไผ่มี ไผ่มีไผ่มีเอามาน้องเสื้อขาวมาเลยหนึ่งมาเลยอ่ะน้องอะไรน้องอะไรมานี่นี่มาลงมาหาเอื้อยเลย ใส่ผู้ใดมีอีกเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน อ่ะเสื้อดำฝั่งนี้มาเลย
กูซอกปีหนังแป๊บ
ตอนนี้นางแสดงว่าบอทันแล้วกุ้งนางเลือกให้แล้วเออลงมาแล้วตอนนี้เพราะว่าทางนั้นถึงหลายแหงหลายตาแล้วเนาะเดี๋ยวเขาเอิ้นมาให้เลย อ๋อน้องเพนลงมาก่อนอ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวไว้ถัดไปเนาะเพราะว่าน้องเพนลงมาก่อนแล้วมันบอกโดย โอเค เอามา ทางจูเนียร์ลองถามมึงดูว่าเป็นจังไหน ชื่ออย่างเป็นภาษาถามได้เลยสบายดีน้องชื่ออย่าง
สบายดีน้องชื่อหยาง
เอาล่าสุดน้องสาวคอยตอบบ่ได้ ลืมชื่อตัวเองชื่อมาจากไหน
ชื่อป่าน้อย
เอออันนี้เลยชื่อมาจากไหน
เล่าลี่
อย่าง
บ๊อบ
คือบอบเนาะเป็นจังไหนความรู้สึกหลังจากเราน้องเบิ่งจากฮอบแล้ว
เบิ่งสามรอบ
สำหรับฮอบที่ที่หยดหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งจากฮอบ <laughs> หมดแต่ว่าฮอบนี่นี่ฮอบแล้วแมันบอกอันนี้เบิ่งไปจากฮอบแล้ว เจ็ดฮอบ บ่แท้ บ่ไปเวียกไปงานเลยว่ะบ่เบิ่งหนังนี่เจ็ดฮอบบ่ได้รักหัวหน้ามาตี้ อ๋ออุ้ยมาจากกรุงเทพโอ้เป็นไกลป้าดบินไก่มาเบิ่งเลยอันนี้เบิ่งจากฮอบแล้ว ฮะ สองฮอบแล้วเนาะอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวเฮาให้เว้าถึงความเพราะว่าได้มายืนใกล้ๆกับนักแสดงทั้งที ความรู้สึกเป็นจังไหน
ที่ตายแล้ว
<laughs> เป็นจังไหนลูกเอายาดมยาหมองหรือเอาหยังบ่เอาหยังบ่ซบตาอ้ายเพิ่นแหน่อ้ายจูเนียร์เพิ่น น้องนีน่ากับเดนิสกับ ไอ้ ซบตาเนี่ย อ่ะทางนี้แดเป็นจังไหนความรู้สึกบินไก่มาจากกรุงเทพ
เอ่อรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ เวลาไปตามผับแล้วเห็นคนมาดูหนังเยอะๆเราก็ดีใจไปกับเขาด้วย
อ๋อแสดงว่าทัวร์ที่ ไม่พลาด แฟนคลับตัวจริงเสียงจริงอ่ะน้องเดี๋ยวรู้สึกจังไหน
รู้สึกแบบตื่นเต้นแบบ แบบ อีหยังบ่ได้นะ
<laughs> เยี่ยมบ่ได้เอาลองลองอยากมาซบตานักแสดงเบิ่งดู <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกมอบให้เนาะเป็น premium gift ให้จากทางเป๊ปซี่ เดี๋ยวให้นักแสดงมอบให้แล้วก็ถ่ายรูปเธอละคนเลยโดยเอาไปมอบได้เลย ให้ผู้ใดก่อนดีสาวเสื้อฟ้าเนาะ
เหมือนรูปครอบครัวเลย
โอ้ย คนหล่อ อุ้ย หล่อคักหล่อโพดหล่อแน่ รอแท้ว่ารอกิน
รองัวตายควายล้ม
เออ รออีลำเหลือ
รอแบบ รอไปแล้ว
เข้าใจอยู่บ่รองัวตายควายโลกนี่ เข้าใจอยู่เนาะอ๋อ เอามอบต่อเลยมอบต่อเลย
กูต้องกับเอื้อยเราแล้ว ฮู้ได้เลยว่า มื้อนี้กูกินข้าวแซ่บลูก
หิวได้หิวได้หิวขุนเครื่องได้
เฮ้ย กูสิตั้งใจเรียน
อันนี้ยิ
กูเอาแล้วกูสิตั้งใจ้เรียน
ม
บทที่สามมันบ่มีซ้ำ มี บ่มี กูสิตั้งใจเรียน วาสนากูได้ไหม
จอแตกยามัน
โอเคขอบใจอ่าคนสุดท้าย มอบให้หมดเลย ทุกคนอยู่ในนี้นะบ่แม่นว่าเห็น รอละสิกั้นหายใจเด้อหายใจนี่เด้อบ่แม่นมีดละกั้นจึ้งอยู่เนาะ ทุกคนคือบ่ละสายตาเลยตอนนี้เอามอบให้เลย
ระวังเหยียบตีนนะคะ น่ารักจังเลยลูก เดนิสคือสามเกิน
ใน TikTok ว่าสวยแล้ว ตัวจริงสวยกว่าเยอะ
หนูติดตามพี่ตั้งแต่คุณเกมรักเลยค่ะ
อ่า ขอบใจ ขอบใจหลายเอามาห้องนี้เดี๋ยวให้พิเศษของพิเศษตึมอีกสองห้องเมื่อกี้นี่ว่าพิเศษแล้วเนาะห้องนี้เดี๋ยวจะให้นักแสดงทั้งสามท่านทั้งจูเนียร์เดนิสแล้วก็น้องนีน่าเลือกคนละหนึ่งหมายเลข แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเขามีกติกาอยู่บนว่าหมายเลขที่ถูกเลือกต้องมีปี้หนังที่เป็นห้องมือนี้เนาะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกวดเนาะให้ทีมงานช่วยกวด ต้องมีปี้หนังของห้องมือนี้
แบบนี้ได้ปะ
เอาเล็งเป้าได้เลยเล็งเป้าได้เลยแล้วนี่น่าจะเลือกตั้งใดเนาะเดนิสเดย์จะเอาเลขไหนใครที่จะเป็นเลข lucky number มือนี้
แบบนี้ได้บอ หกเจ็ดหกเจ็ด
อ่ะกำลังเบิ่งบอลนางอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวไอ้จูเนียร์จะเลือกก่อนมันบอก
ได้ครับผมเดี๋ยวผมเลือกก่อนฮะ
มา
อ่าเป็น เอฟ สิบหก ครับผม
ฮะ
เอฟ สิบหก
F F สิบหก
ครับผม
แต่กติกาต้องมีปี้มือนี้เด้อถ้าบ่มีเดี๋ยวให้ เลื่อนเป็นเลขต่อไป F F สิบหกแมนบอ แมนบอ F สิบหกนางอยู่สาย ทีมงานช่วยเช็คให้แน่ ต่างนั้นมีคนนางบอ F สิบหก บอมีเนาะอาหมายเลขถัดไปเลย ตัวเองนั่งเลขใดนั่งแถวใดบอกได้เลย อ่ะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้นักแสดงเขาเช็คบนนางแป๊บหนึ่งเนาะ
งั้นเป็นเอ่อ G สิบแล้วกันครับผม
T สิบ
G
G
G ใช่
G R G
ใบหวยปะคะ
แถว G แถว G สบายดีสบายดีแฟนคลับของไทย
อย่านะ
แต่แสดงความรู้สึกได้ยืนท่ามกลางนักแสดง
ก็
ตื่นเต้นเนาะบินมาจากประเทศไทยเลยเบิ่งไปจากฮอบแล้ว เจ็ดฮอบคือกันคือไปคู่กันเลยแม่นบ่นี่อ่ามื้อนี้ฮับอีกหนึ่งรางวัลเนาะจากทีมนักแสดงของเฮาเนาะก็คือเป็นเสื้อธี่หยดสองนั่นเองอ่ามอบให้เลย เดี๋ยวถ่ายรูปนำเด้อเดี๋ยวเรายังสิมีกิจกรรมทางด้านนอกอีกเนาะเดี๋ยวจังไหนเขาออกไปเจอกันอยู่ทางด้านนอกอีกอย่าซื้อเป้าไปใส่
นี่สิได้ถ่ายรูปแล้วบอกนี่สิได้ไกล
เขาเจ้าเขาเจ้าก็ที่หันหน้ามาทางนี้ไงตอนจบ
อ่ะมาคนสุดท้าย ก่อนที่เขาจะออกไปทางด้านนอกกันเนาะแต่เจ้าไหนความรู้สึกน้องมือนี้โอ้ยโดนขอโทษ
มือสั่น
โดยมือสั่นเป็นบอเดินทางมาแต่ไกลบอ
อยู่นครหลวง
อ่ามาเบิ่งจากฮอบแล้ว
นี่ฮอบแรกนี่โตนเวียงมานำ
ว้าตนเวียงมานำถึงตัดเงินเดือนบ่บ่รับผิดชอบเด้อ
แจ้งคุณแล้ว
อ่ะรู้สึกตื่นเต้นดีใจบอมีความรู้สึกอย่างอยากบอกกับทีมนักแสดงบอ
คนหล่อๆงามๆทั้งนั้นเลย
เอออ่ะวันนี้ให้คนหล่อๆงามๆมอบเสื้อธี่หยดสองให้เลย และเดี๋ยวทุกคนจะพาไปใส่เขาที่ท้ายรูปรวมกันก่อนเนาะถ้าผู้ใดออกไปบ่ได้มีรูปรวมน้ำกันเด้และวันนี้เขาสิมีการสุ่มแจกการ์ดตัวละคร มีผู้ใดอยากได้บ่เขาจะมีการสุ่มแจก <laughs> เดี๋ยวลุ้นน้ำกันกิจกรรมของพวกเขาอยู่ทางด้านนอกเนาะโอเคขอบใจหลายๆอ้าวมาเดี๋ยวเขาสิมีถ่ายรูปรวมกันก่อนเนาะเดี๋ยวให้ทีมงานของพวกเขาจัดเตรียมให้แน่เดี๋ยวให้นักแสดงทั้งสามท่านเนาะ
ขยับมาใกล้ๆหน่อย อุ้ยผีอุ้ยว้าวหาก็เห็น
อ่ะยับเข้ามาทางกลางได้เลยเนาะขอแบบอยากให้มันเต็มๆบนไหนที่ว่างสามารถยับเข้ามานั่งได้เลยระวังระวังนักแสดงระวังทีมนักแสดงให้นั่งประจำตั้งขอโทษเลยขอโทษเลย
ตายวาสนาผีครับ
อ่ะหนึ่งสองสามทุกคนยิ้ม
มีกล้องไหนยังไม่ได้ไหมคะ
มีกล้องไหนอีกบอ
จะเป็น My Day ที่ของหนูนะคะ
โอเค เดี๋ยวเขาสิขอวิดีโอพร้อมๆกันอีกบาทหนึ่งได้บอแล้วอยากให้ทุกคนเว้าคำว่าธี่หยดสองแล้วพร้อมๆกันเสียงดังๆได้บอได้เนาะว่าจากไหนก่อนอ่าเอาแบบไหนก่อนธี่หยดสองก่อนเนาะ ได้ อ่ะเดี๋ยวขอ keyword จากทางทีมงานก่อนเอาหนึ่งก็คือ ให้มองเข้ามาสบายดีธี่หยดสองโอเคเนาะ โอเคในหนังพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเขาจะขอวิดีโอทะเลดาวอีกมันมองเป็นรูปหรือเป็นอ๋อพร้อมกันเลยเปิดทะเลดาวอ่ะเปิดแฟลชขึ้นมาเลย เอามา เปิดขึ้นมาเลย ทุกคนมีบอ เนาะสบายดีธี่หยดสองพร้อมๆกันดังๆเนาะ โอเคเอามาเดี๋ยวคุณนางจะนับให้เด้อ หนึ่งสองสาม อีกได้ปะได้ปะ ขออีกบัตรหนึ่งขออีกบัตรหนึ่งแบบพร้อมๆแล้วขอดังๆก็มีอีกได้ปะ ขอดังๆแล้วบอกว่าสบายดีธี่หยดสองเย้ ดังๆพร้อมๆกันเนาะ โอเคเนาะ ขอดังๆเลยเด้อ ให้พูดไปเลยว่าแฟนคลับฟังเราบ่ได้น้อยหน้า เนาะอ่า มาหนึ่งสองสาม ขอบใจทุกคนนะ เดี๋ยวให้ทีมนักแสดงของพวกเราเนาะเอ่อเว้าถึงความรู้สึกทางด้านในนี่แน่แล้วก็เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนไปพบกันอยู่เวทีทางด้านนอกแฟนคลับไปพบกันทางด้านนอกตื่มอีก
อ๋อได้ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนหนังไทยกันเยอะขนาดนี้ดีใจที่ทุกคนชอบธี่หยดค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะคะก็ไว้มีโอกาสก็เจอกันใหม่ค่ะ
เจ้า สาวน้อยยิ้มหวาน
ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาดูธี่หยดสองแล้วก็สนับสนุนเรื่องธี่หยดสองนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะคะ
อ่าสุดท้ายไอ้จูเนียร์
ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่ชอบภาพยนตร์ธี่หยดสองนะครับผม เอ่อทุกคนน่ารักมากๆเลยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่มาเจอทุกคนวันนี้นะครับผมขอบคุณครับ
เจ้าอ่ะเดี๋ยวเราจะไปพบกันทางด้านนอกเนาะสำหรับกิจกรรมทางด้านนอกแมนทุกคนไม่ว่าจะมีปี้หรือบ่มีปี้แมนสามารถเล่นกิจกรรมร่วมได้เนาะและเราจะไปสุ่มแจกการ์ดตัวละครไปพร้อมๆกันไปพบกันทางด้านนอกเลย